ท่านเป็นใครเนี่ยมาขวางทางเรา
หัวเจ้าเองมีนามคุณโจรกฤษณะ
เราต้องการมาปราบคุณโจรกฤษณะกับพระองค์ท่าน
ฮ่าฮ่า
พระองค์ท่านของเราเนี่ยจะต้องไปปราบคุณโจรกฤษณะ
ถูกต้อง
ท่านมาขวางทางที่นี้ท่านเป็นใคร
กูเองมีนามว่าคุณโจรกฤษณะ
มีนามว่าคุณโจรกฤษณะและมึงชื่ออะไร
เฮ้ย มึงบ้าปะเนี่ย
ไม่ได้บ้าครับ
กูชื่อขุนโจรกฤษณะ
อ๋อเจอตัวก็ดีแล้วไม่ต้องตามให้เสียเวลา
เออ
ไอ้คุณโจรกฤษณะอยู่ไหน ออกมาคุยกับเรา
นี่มึงยังไม่รู้เรื่องอีกเหรอเนี่ย
อะไรอ่ะ
กูนี่ขุนโจรกฤษณะ
ไอ้นี่คุยไม่รู้เรื่องพงท่านไปคุยหน่อยที่ เป็นเป็นอะไรอ่ะ
สุดยอดเลยขนุน
ได้เลย
ไปปั่นประสาทมันมาแล้วใช่ไหม
จ้าจ้าจ้า
ไม่เป็นใครกันนะ
มันเป็นใครไม่รู้มันบอกว่ามันชื่อขุนโจรกฤษณะจ้าเป็นใครไม่รู้ บ้าพวกอะไร
ไอ้คุณโจรกฤษณะ
อะไรวะ
มึงคิดผิดแล้วเหรอ
มันคมไหมเนี่ย
ที่ยกกองทัพมา
มันคมไหม
คิดจะมาต่อสู้กับเราอัศนัย
ทำไม
มึงลองมองดูกูให้ดีสิวะไอ้คุณโจรกฤษณะ
คมไหม
มองกูให้ดีแล้วมึงจะรู้ว่ากูอัศนัยเนี่ยไม่ธรรมดาเว้ย
ไม่ธรรมดายังไงวะ
เนื้อขาดอะไร
อยากจะรู้เฮ้ย เฮ้ย ไม่ธรรมดาเหรอเนี่ย
เขาเจ้าผมก็ทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยดูเจ้านายมึงด้วย
เออ
โอ้โหเดี๋ยวข้างหลังด้วย
ให้เกียรติเขา ของท่านน่ะ
เป็นไปสู้เลย
ไปพักซะก่อนแหละ
ไปบอกให้มันให้รู้เรื่องก่อนเลย
เฮ้ย ไอ้โจรใส่แว่น
ว่าไงจ๊ะ
ทำการตกลงกันก่อน
ว่ายังไง
ระหว่างการต่อสู้ถ้าเกิดเจ้ากูชักเนี่ยอย่าซ้ำนะ
ตกลง
เอาแล้ว นี่
เป็นไงเป็นไงเก่งไหม
เออเออนี่คนเดียวพอแล้ว เก่งด้วยจะสู้สองคน
เฮ้ย มา
เดี๋ยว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 เจ้ากูชัก
เอาแล้ว
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห เฮ้ยตีแรงขนาดนี้เหรอเนี่ย
เอาตีแรงแรง ไป ผิดครับ
เฮ้ย
ผิด
บ้า
ไป ถูก
เอา
เฮ้ย
เฮ้ย นี่ครับไอ้หนุนหาทางช่วยราชบุตรแกล้งบอกว่าระเบิด และก็ระเบิดจริงๆครับโชคร้ายเลยหนุนโดนสะเก็ดระเบิดตายคาที่
ไปไหนกันหมดวะ
เอาแล้ว
หนุน ขนุน
โอ้โหเคลียร์ดูครับ
ตายไหมเนี่ย มานอนอะไรเนี่ยฮะ
แต่ด้วนเลย
มานอนทำไมตรงนี้
หลบระเบิด
จะหลบระเบิดทำไมเนี่ยกำลังจะฆ่าคุณโจรกฤษณะเลยทำอะไรลงไปในขนุน
ช่วย ก็ช่วยพวกไง
ช่วยใคร
ช่วยไง
อืมพูดมาได้ เราก็เลยจะฆ่ามันเลยมันหนีไปเลยเนี่ยเห็นไหมขนุน
พาตรงไหน ไม่มีอะ
ยุ่งไม่เข้าเรื่องเลย หนีไปแล้ว แป๊บ
อะไรอ่ะ
ไอ้คุณโจรกฤษณะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหกระโดดรถเต้น
ไอ้คุณโจรกฤษณะ ถ้ามึงแน่จริงเก่งจริงแล้วก็ยกพวกกลับมาอีกสิวะ เรียกไม่แน่จริงนี่วะ
โอ้โหเอาตัวใครตัวมาแล้วครับนี่ ขุนโจรใส่แว่นนี่ร้องเพลงได้เยอะเลยมึงว่า ไม่ใช่คนตา